เรียกว่าออร่าความตะมุตะมิล้นสวนสาธารณะวิงกิสปาร์คในประเทศลิทัวเนียแบบเต็มๆเลยล่ะค่ะ เมื่อสุนัขคอร์กี้กว่า หกสิบ ตัวมารวมตัวกันในชุดสุดแสนน่ารักเพื่อมาแข่งขันว่าคอร์กี้ตัวไหนจะเป็นเจ้าของฉายาเจ้าลมกรดคอร์กี้เรส โดยในการแข่งวิ่งครั้งนี้นะคะเขามีการแบ่งออกเป็น เจ็ด รุ่นน้ำหนัก เพื่อไม่ให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันเกินไปค่ะซึ่งการแข่งขัน Corgi Race จัดกันมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะคะ โดยสมาคมผู้เลี้ยงสุนัขคอร์กี้ของลิทัวเนีย โห เรียกว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยคุณผู้ชม อย่างการจัดครั้งล่าสุด ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในการฉลอง เจ็ดร้อย ปีให้สวนสาธารณะวิงกิสพาร์คแห่งนี้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าในช่วงต้นยุค สองพัน สุนัขคอร์กี้เนี่ยไม่ได้เป็นที่นิยมมากนักละค่ะ เพราะถูกมองเป็นสุนัขสำหรับผู้สูงอายุ จนมันค่อยๆลดปริมาณลงแล้วก็เสี่ยงจะสูญหายในปี สองพันแปด หากด้วยความสำเร็จของซีรีส์ The Crown ในปี สองพันสิบหก ค่ะ ที่ถ่ายทอดชีวิตในช่วงต่างๆของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สอง ซึ่งก็มักจะมีภาพของเจ้าสุนัขคอร์กี้สุดน่ารักอยู่ข้างๆพระองค์เสมอนะคะแน่นอนล่ะทั้งความน่ารักและความแสนรู้ในจอก็ทำให้เจ้าสุนัขคอร์กี้กลับมาฮิตนอกจอได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ